عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. قال الله تبارك وتعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وقال المصطفى صلوات الله وسلامه عليه: المسلمون من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر الله ما نهى الله عنه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Sidang hadirin Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, พี่น้องผู้ร่วมวันศุกร์ที่มุ่งหวังในความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ รอฮิมานีวะรอฮิมะกุมุลลอฮุญะมีอัน อัลฮัมดุลิลละห์ ก่อนอื่นผมขอสั่งเสียตัวกับผมเอง ให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยการปฏิบัติสิ่งที่นบีสั่งใช้ และห่างไกลจากบิดอะห์สิ่งที่นบีได้ห้าม พี่น้องครับ เราได้ผ่านปีใหม่อัลอิสลามมาประมาณ 4-5 วันแล้ว นั่นหมายถึงว่าถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ดังหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ผมได้หยิบยกเมื่อกี้ ซึ่งเป็นหะดีษซอฮีฮ์ของท่านอิหม่ามนะซาอีและอิหม่ามมุสลิม รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินอัมร ท่านนบีบอกว่า อัลมุสลิมูนมันซะลิมัลมุสลิมูนมินลิซานิฮิวะยะดิฮ์วัลมุฮาจิรุมันฮะจรมานะฮัลลอฮุอันฮุนบีบอกว่าบรรดาผู้ที่เป็นมุสลิมนั้นคือคนที่รักษามือของเขาและลิ้นของเขาให้เป็นที่ปลอดภัยจากบรรดามุสลิมด้วยกัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องฮิจเราะห์ของเราครับพี่น้อง นั่นก็คือนบีบอกว่าวัลมุฮาจิรุ คนที่ฮิจเราะห์ที่แท้จริง คือคนที่ฮิจเราะห์จากสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงห้ามไปสู่สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงสั่งใช้ พี่น้องครับ ฉะนั้นอุลามะจึงแบ่งฮิจเราะห์ไปเป็นสามแบบ แบบแรกฮิจเราะห์จากตออัตฮิจเราะห์จากมะซียัตไปสู่สิ่งตออัต แบบที่สองฮิจเราะห์จากบิดอะห์ไปสู่สิ่งที่เป็นซุนนะห์ แบบที่สามฮิจเราะห์จากบาปทั้งหลายไปสู่การเตาบัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ ฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนมุฮัรรอม เป็นเดือนที่เรามีซุนนะห์ให้ใช้ในการที่จะถือศีลอดวันอาชูรอ พี่น้องครับตลอดระยะเวลาครึ่งค่อนปีของเราครึ่งค่อนอายุของเราบางคนนะครับพี่น้องไม่เคยถือศีลอดวันอาชูรอเลย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาชีวิตของเขาใช้ระยะเวลาทั้งหมดนั้นในการมะซียะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางทีไม่ถึงขั้นทำมะซียะห์แต่บางคนเข้าใจผิดสิ่งที่เป็นซุนนะห์แต่ไปทำสิ่งที่เป็นบิดอะห์ยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องการทำขนมอาชูรอในเดือนมุฮัรรอม พี่น้องครับ อุลามะได้แบ่งออกประเภทของคนในกลุ่มในเดือนมุฮัรรอมนี่เป็นสองประเภทด้วยกันประเภทแรกกลุ่มรอวาฟิดก็คือกลุ่มชีอะห์ กลุ่มชีอะห์นี่เขาจะไม่ทำขนม เขาจะไม่บวชแต่เขาจะกรีดหัวตัวเองจะทรมานร่างกาย จะเล่นรอบกองไฟ จะทำจระเข้ฟาดหางถ้าพี่น้องไม่เชื่อไปดูสุเหร่าชีอะห์เฮาซะห์ชีอะห์ที่บ้านทุ่ง วันที่10มุฮัรรอมเริ่มตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10เขาจะร้องไห้ จะกรีดหัวตัวเองจะร้องห่มร้องไห้ไอ้นี่ไม่ใช่สุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ประเภทที่สองอีกกลุ่มหนึ่งบวชก็ไม่บวช กรีดหัวก็ไม่กรีดแต่ทำขนมเฉลิมฉลอง สนุกสนานร่าเริงนั่นแหละแต่พวกชีอะห์มันเกลียดพวกเราพวกซุนนีมันบอกว่าพวกเราทำขนมเฉลิมฉลองการตายของท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลาม ฉะนั้นเราเป็นอะลิสุนนะห์เราไม่ทำขนมและเราก็ไม่กรีดหัวแต่เราทำตามสุนนะห์นบีนั่นก็คือการถือศีลอดในวันอาชูรอ พี่น้องครับ ถือศีลอดวันอาชูรอมีหะดีษชัดเจนว่านบีสั่งใช้ หะดีษอิบนุอับบาสและหะดีษท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา มีบันทึกในบุคอรีมุสลิมมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้อพยพจากเมืองมักกะฮ์ไปยังเมืองมะดีนะห์ ทันใดนั้นนบีเห็นบรรดาชาวยิวพากันถือศีลอดในวันอาชูรอนบีก็ถามชาวยิวว่าไอ้พวกคุณนี่ถือศีลอดวันอาชูรอทำไมพวกยิวบอกว่าซากะยามุนนัจญัลลอฮุฟิมูซามินฟิรเอาน์ เป็นวันที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทำให้มูซาและฟาโรห์มูซาและพวกพ้องของเขาเนี่ยได้รอดพ้นจากการไล่ล่าของฟิรเอาน์หรือว่าฟาโรห์ ฉะนั้นนบีก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นพวกเราเนี่ยยิ่งเหมาะกว่าพวกท่านในเรื่องที่การที่จะถือศีลอดในวันอาชูรอนั้นนบีฟะอามารฟะซามะฟะอามารบิซิยามิฮิดังนั้นนบีก็ถือศีลอดในวันอาชูรอและนบีก็สั่งใช้ให้บรรดาซอฮาบะห์ถือศีลอดด้วยนี่หะดีษชัดเจนสุนนะห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลังจากนั้นอิบนุอับบาสบอกว่าท่านได้ยินนบีบอกว่าละอิมบะกีตุอิลากาบินละอาซูมันนัตตาซะ ถ้าหากฉันมีชีวิตต่อไปอีกปีข้างหน้าฉันจะบวชวันที่9เพราะฉะนั้นอุลามะจึงบอกว่าเราชาวอะลิสุนนะห์วัลญะมาอะห์มีสุนัตให้ถือศีลอด2วันด้วยกัน ท่านเชคฮุซัยมีนบอกว่าระดับขั้นการถือศีลอดวันอาชูรอนั้นมี4ระดับระดับแรกถือหมดเลยทั้ง3วัน9 10 11ระดับที่2ถือก่อน2วัน9กับ10หมายถึงถือก่อน1วัน9กับ10ระดับที่3ถือก่อน ถือหลัง1วันก็คือ10กับ11และระดับที่3ก็คือ เลือกให้ถือระหว่าง2อย่าง2นั้นอันที่4ก็คือให้ถือเฉพาะวันที่10วันเดียว ฉะนั้นสรุปได้ว่าในสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีชะรีอะห์ให้ถือศีลอดในวันอาชูรอเพื่อเป็นการอะไรครับพี่น้องเพื่อเป็นการที่เราจะไม่ให้เหมือนกับชาวยิว ที่จริงแล้วนะครับพี่น้องในหะดีษนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนบีบอกว่าการถือศีลอดวันอาชูรอนั้นไม่ใช่เราจะตามยิว เพราะนบีอยู่ที่เมืองมักกะฮ์นี่บรรดาอาหรับกุเรชได้ถือศีลอดแล้วก่อนหน้านี้ เนี่ยอาหรับกุเรชเป็นที่รู้กันว่าเขาถือศีลอดในวันอาชูรอเพื่อขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้น ก่อนตอนแรกของช่วงอิสลามต้นแรกเนี่ยวันอาชูรอถือว่าเป็นวาญิบแต่พอนบีอพยพไปยังเมืองมะดีนะห์พอเดือนรอมฎอนได้ถูกบัญญัติให้กับท่านนบีนบีก็ได้ยกเลิกการวาญิบตรงนี้เหลือแค่วันเดือนรอมฎอนเท่านั้นที่เป็นการถือศีลอดที่เป็นวาญิบเป็นภาคบังคับพี่น้องครับฉะนั้นจะเห็นได้ว่านี่คือความสำคัญของวันอาชูรอ พี่น้องครับช่วงนี้จะมีคนชอบแชร์ข่าวลือหะดีษปลอมเยอะแยะมากมายถ้าเราดูใน Facebook นะครับยุคนี้ผมจะต้องพูดนะครับเพราะเป็นยุค Facebook เป็นยุคโซเชียลคนมันเสพสื่อมันเอาความรู้มาจาก Facebook กันเยอะและไม่ได้กลั่นกรองก่อนว่าหะดีษนั้นถูกต้องและไม่ถูกต้อง วันนี้ผมจะหยิบยกนะครับมี5ข้อ10ข้อที่เขาบอกว่าสิ่งที่เราจะต้องทำในวันอาชูรอส่วนมากเอามาจากกิตาบเอามาจากหนังสือที่เราเรียนกันแต่ไม่มีสายหะดีษไม่มีสายรายงานอันแรกเขาบอกว่าวันอาชูรอนั้นให้สุนัตอ่านฮัสบียัลลอฮ์วะนิอ์มัลวะกีล70ครั้งอันนี้หะดีษเมาฎอหะดีษปลอม อย่าไปเอามาปฏิบัติเป็นอันขาดอันที่สองให้อ่าน กุลวัลลอฮุอะฮัด 1,000 ครั้งอันนี้ก็เช่นเดียวกันไม่มีปรากฏในหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยไอ้ที่มีปรากฏครับพี่น้องอุลามะบอกว่ามีสองอย่างเท่านั้นที่มีปรากฏซุนนะห์ให้เราทำในวันอาชูรออันแรกถือศีลอด อันที่สองให้แจกจ่ายอาหารหมายถึงให้ทำนูรี แต่ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องทำขนมอาชูรอไม่ใช่พี่น้องครับให้ทำนูรีแต่หะดีษนี้อุลามะบอกว่าเป็นหะดีษดออีฟหะดีษที่บอกว่ามันวัสซะอะลาอิยาลิฮิยะมะอาชูรอวัสซะอัลลอฮุซาอิรซะนะติหะดีษนี้ดออีฟ ที่นบีบอกว่าใครก็ตามที่แจกจ่ายให้ความสะดวกกับครอบครัวของเขาให้อาหาร อัลลอฮฺตะอาลาจะให้ความสะดวกของเขาตลอดทั้งปีหะดีษนี้อุลามะว่าหะดีษดออีฟพี่น้องครับฉะนั้นเราจะต้องระวังนะครับสิ่งที่เป็นหะดีษสิ่งที่เป็นสิ่งที่มีสายรายงานชัดเจนจากท่านนบีเราก็ต้องรับแต่สิ่งที่มันขัดกับหะดีษของท่านนบีหรือนบีไม่ได้พูดนะครับก็ให้พี่น้องจงอย่าเผยแพร่ต่อไปเพราะเป็นการบาปและเป็นบาปใหญ่ด้วยพี่น้องครับ ฉะนั้นครับก็อยากจะฝากพี่น้องว่าในวันอาชูรอนั้นเป็นวันสำคัญ เป็นวันสำคัญตรงนี้อยากจะบอกและอยากจะเชิญชวนรณรงค์พี่น้องทั้งหลายนะครับให้เราถือศีลอดในวันที่7วันที่8ที่จะถึงนี้ซึ่งตรงกับวันที่9วันที่10วันที่9คือวันอาทิตย์วันที่10อาชูรอก็คือวันจันทร์ให้เรา ช่วยกันรณรงค์ลูกหลานของเรา นะลูกหลานของเราด้วย ให้รณรงค์นักเรียนช่วยกันถือศีลอดในวันอาชูรอเพราะนี่เป็นสิ่งที่บรรดาซะลัฟเขาให้ความสำคัญกับลูกหลานกับเยาวชน เราจะเห็นได้ว่าในสมัยนี้นะครับพี่น้อง ยุคที่เต็มไปด้วยฟิตนะห์ต่างๆนานาถ้าเราไม่เอาสิ่งที่เป็นศาสนาเนี่ยนะไปอบรมลูกหลานของเราแน่นอนนะครับลูกหลานของเราก็ยิ่งไกลจากศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นยุคที่เขาเรียกว่าปลดล็อกกัญชาเสรีทั้งหมด LGBT รักร่วมเพศแต่งงานผู้ชายกับแต่งงานกับผู้ชายด้วยกันก็แต่งงานได้ LGBT เสรีหมดกัญชาก็เสรี นะต่อไปก็ไม่รู้อะไรจะเสรีอีกนะครับพี่น้องแต่เราจะ นำ เยาวชนของเราไปได้นี่ด้วยอะไรครับพี่น้องด้วยหลักการศรัทธาด้วยหลักการที่ตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือวัคซีนที่ดีที่สุดที่เราจะนำลูกหลานของเราไปสู่สายทานที่ได้รับการยอมรับและโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับฉะนั้น วันอาชูรอจึงเป็นวันสำคัญ และเดือนมุฮัรรอมจึงเป็นเดือนสำคัญที่เราจะ เปลี่ยนแปลงตัวเองจากสิ่งที่เป็นมะซียะห์ไปสู่ตออัตต่ออัลลอฮ์จากสิ่งที่เป็นบิดอะห์ไปสู่สิ่งที่เป็นซุนนะห์และจากสิ่งที่เป็นบาปให้เรากลับเนื้อกลับตัวเตาบัตตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับเราจะเห็นได้ว่าในสมัยนี้มีเยอะแยะมากมายอะไรที่เกิดขึ้นในโลกนี้การแอบอ้างหะดีษปลอม การฟิตนะห์ระหว่างผู้หญิงผู้ชาย ฟิตนะห์ในเรื่องของการ ครอบครัวฟิตนะห์ต่างๆนานาที่เป็นอะไรที่เป็นเหมือนเสมือนกับน้ำที่เชี่ยวกราก เป็นกระแสที่แรงมากจนกระทั่งบางทีนะครับอีหม่านของผู้ศรัทธาไม่สามารถที่จะต้านทานได้ จะต้องให้อยู่เป็นคนแปลกหน้า เรามุสลิมจะต้องอยู่เป็นคนแปลกหน้า ผู้ศรัทธาต้องอยู่ให้เป็นคนแปลกหน้าพี่น้องครับสดๆร้อนๆนะเมื่อวานที่จะนะต้องมีการคัดค้านอะไรพี่น้อง สร้างพระพุทธรูปสร้างเจ้าแม่กวนอิมนี่คือสิ่งที่มันเป็นฟิตนะห์ต่างๆนานาที่มาถาโถมประชาชาติของอิสลามฉะนั้นถ้าอากีดะห์เราไม่แน่นพอนะอากีดะห์เราไม่แน่นเตาฮีดเราไม่แน่นเราก็คงจะ ไปกับสิ่งเหล่านี้ได้นะครับฉะนั้นขอฝากพี่น้องนะครับในคุตบะห์นี้ให้เราเข้มข้นในเรื่องของการปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัลอัศรอินนัลอินซานะลาฟีคุ